สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็มีบอนสีมา แบ่งปันอีกแล้วนะครับ กับโปรเคลียร์ตู้ <laughs> นี่ตู้ก็เริ่มโล่งแล้ว เดี๋ยวเราจะทยอยเคลียร์กันทีละนิดนะครับ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะ ยุ่งมากนะครับ เมื่อวาน มีพี่ๆเพื่อนๆทักมาซื้อบอนสีนะครับ ผมก็ ยุ่งมากนะครับ กลับไปนู่นนะครับ ออกไป ในตัวจังหวัดนะครับ ไปทำธุระนะครับ ช่วงนี้ก็หลังสงกรานต์ก็จะยุ่งหน่อย ก็เลยไม่ค่อยได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ กับท่านที่โทรมาถามนะครับ ทางโทรศัพท์ เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ทำหลายอย่างอะโลภ <laughs> โลภนะครับเนาะ หาแบบทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ชีวิตจะได้แบบ ไม่จำเจเกินไปนะครับ <laughs> มาวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมมีอันเนี้ยครับ ผมอยากแนะนำ เนี่ย เท้ารำไพเนี่ยผมมี1 2 3 4 5 6เท้ารำไพผมมีอยู่6ต้น แต่ราคามันจะไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ อันนี้มันจะต้นใหญ่หน่อย นี่ ต้นนี้เบิ่มเริ่มเลยนะครับ เท้าลำไพต้นนี้นะครับ เท้าลำไพสวยนะ เป็นบอนป้ายนะครับ เป็นบอนป้ายแล้วก็ป้ายสวยด้วย เมื่อก่อนโอ้โหผมซื้อนี่ 1,600 1,700เลยนะครับ ต้นหนึ่งต้นเล็กๆ งิ้ๆนะครับ <laughs> ก็จึ้งหนึ่งนะครับ 1,600แต่เดี๋ยวนี้ราคาถูกแล้ว อันนี้คือ ก้านเขาแดงนะครับ ทุกท่านดู แล้วก็เขียวสวยด้วยอ่ะต้นแรก เดี๋ยวขอแจ้งค่าส่งก่อน ช่วงนี้ค่าส่งแพงมากนะครับ ทุกท่านครับ ค่าส่งขึ้นนะครับ ทั้งของแฟลช ทั้งของไปรษณีย์นะครับ หรือว่าเคอรี่นะครับ ขึ้นหมด ผมก็พยายามประคองนะครับเนาะประคองค่าส่งไม่ให้มันเยอะนะครับ แต่ผมจะบอกให้ว่าผมขาดทุนค่าส่งมาก <laughs> ผมคิดค่าส่งนะครับ แบบโอนนะครับเหมา60 บาทนะครับ สั่งกี่ต้นก็60 บาทเนาะ1ต้นก็60 2ต้นก็60แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางอยู่ที่80 บาทเหมาเหมือนกันนะครับ เนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะหรอกนะครับ ผมจะบอกให้ส่งครั้งหนึ่งก็ บางกล่องก็เป็นร้อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้นใหญ่บางกล่องก็ส่งต้นใหญ่ส่งกล่องใหญ่ก็แพงนะครับ แต่ผมก็คิดแค่60 บาทนั่นแหละ <laughs> อยากให้ทุกท่านได้บอนสีไปเลี้ยงกันนะครับมาต้นแรกเท้าลำไพ เท้าลำไพต้นแรกครับทุกท่าน นี่ สูงสูงใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ ต้นนี้ นี่ครับ200 บาทครับ200 บาท สวยนะครับ ต้นที่1นะเท้าลำไพนี่สวยๆเลย200 บาท ต่อไปเท้าลำไพต้นที่2ครับ ต้นนี้ก็โตเหมือนกันนะครับนี่ สูงแล้วนะครับโตนะครับ แต่เล็กกว่าต้นนี้ น้อยหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ที่180 บาทนะครับ180 180ต้นที่2เท้าลำไพต้นที่3นะครับ นี่ ต้นนี้ก็150 บาทนะครับนี่มันป้ายสวยทั้งนั้นผมจะบอกให้ทำยากมาก แล้วก็เท้าลำไพอ่ะ ที่ทำยากเพราะอะไรเดี๋ยวผมให้ดู <laughs> เท้าลำไพทำยากมากที่จะได้ป้ายแบบนั้นนะครับ นี่ เท้าลำไพแดง <laughs> ไม่ป้ายหรอกครับนี่ครับ แดงเต็มเลยครับนี่คือเท้าลำไพนะครับเนี่ย ไม่ป้ายเขียวแบบนั้นนะครับโอ้โหออกมาแบบนี้เยอะมาก เยอะจริงๆนะครับ เนี่ยเขาเลยขายกันแพงนะครับกว่าจะได้บอนสวยๆต้นหนึ่งเนาะ เอามา <laughs> เราไปขายเท้าลำไพต่อ นี่ต้นที่3นะครับ ต่อไปต้นที่4ครับผมเท้าลำไพเนาะ ต้นที่4นี่จะเป็นต้นละ100 บาทละครับต้นที่4 5 6 7ต้นละ100 บาทนะครับนี่ต้นที่4แล้วก็เท้าลำไพต้นที่5นะครับนี่ ป้ายสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับต้นที่5 100 บาทนะครับ ต้นที่6ก็100 บาท นี่ครับ100 บาท ต้นที่7ก็100 บาท เนี่ย นี่ครับสวยครับเท้าลำไพเอาไปเลี้ยง สวยมากไปดูต้นแม่ไหม เราต้องไปดูต้นแม่นะครับเดี๋ยวไปดูก่อน <laughs> ที่ไหนดูง่าย ต้นแม่ โอ้นี่ไง จริงๆแล้วผมมีเยอะนะเท้าลำไพนะ ต้นแม่ นี่ไงต้นแม่เท้าลำไพเนี่ย ครับดู โอ้สวยดูก้านแดง มีสะพานด้วย แล้วต้นนี้ก็มีหน่อด้วยนะครับนี่ สวยมากนะครับสวยมาก เก็บไว้เถอะครับเท้าลำไพอ่ะผมว่าสวยนะ ผมปิดตู้ก่อน <laughs> นี่ครับ เนี่ย สวยจริงๆมีราคาไม่เท่ากันนะครับเนาะต้นละ100ก็มีอยู่4ต้นนะครับอันนี้150นี้180อันนี้200ต้นใหญ่สุดต่อไปเป็น ยอดมงกุฎต้นละ100 บาทนะครับ นี่ ด่างอันนี้ก็ด่าง หลอดไม้ด่างนะครับยอดมงกุฎ100 บาทนะครับ มีอยู่3ต้นนะครับเนาะ อันนี้ออกแบบด่างจัดเลยนะครับ <laughs> นี่ หลอดใหม่ก็ด่างนะครับนี่ยอดมงกุฎต้นที่2ยอดมงกุฎต้นที่3นะครับอันนี้คือใบเดียวก็เฟี้ยวได้อะทุกท่าน <laughs> ดูสวยมาก นี่ใบเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับด่างจัดๆเลยนะครับเนาะ เอาไปเลี้ยงกันนะครับยอดมงกุฎมี3ต้นนะครับ ต้นละ100 บาทนะจ๊ะ ต่อไปเป็นรักเอย รักเอยต้นนี้นะครับมีอยู่2ต้นนะครับเนี่ยรักเอยด่างสวยมากมี2ต้นใน1กระถางเนี่ยเห็นไหม เนี่ย2ต้น รักเอยกระถางนี้อยู่ที่200 บาทนะครับเนี่ย รักเอย200 บาท นี่เห็นไหม มี2ต้นในกระถาง นี่สวยงาม สวยงามแล้วก็รักเอยกระถางที่2อันนี้ยิ่งสวยนี่ทรงพุ่ม มี2ต้นนะครับในกระถางนะครับแล้วก็ ด่างเกือบทุกใบนะครับดูครับ นี่ ด่างสวยมากรักเอยกระถางนี้290 บาทนะครับ กระถางนี้แพงหน่อยเพราะว่าสวย ขายตามหน้าไม้เลยนะครับทุกท่านมี2ต้น มี2ต้นในกระถางเอาไปแยกเอาเนี่ย สวยมากสวยมากรักเอ่ยนะครับ290อ่ะคุ้ม อันนี้ก็คุ้มเนี่ยด่างสวยๆเลย นี่200 บาทอันนี้ก็คุ้ม นี่ครับอันนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลเป็นบอนสีที่เราแบ่งปันกันวันนี้นะครับก็บอนสีก็ยังพอมีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะ หามาแบ่งให้นะครับ <laughs> ท่านไหนที่รอ หรือจะให้จัดเซตจัดชุดอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับเนาะเอาละครับวันนี้ เบิดชัยก็ลากันไปก่อนนะครับสนใจบอนสีต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์ขึ้นมาได้ตรงนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ